ว่างครับ โสดครับ จีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่
ซ้อก่อนสัว ขอเบรกหาเอ็มแป๊บ เห็นเอ็มบ่
เอ็มใส่วะ
โอ้ย หน้ามึงนี่เนาะ แล้วมึงอะ เห็นเอ็มบ่
บักเอ็มก็อยู่พุ่นน่ะถามอยู่ข้างนอกพุ่นน่ะ
หมายถึง M150 เนี่ย
เอ้า M150 ของมึงก็อยู่เนี่ย เอามาไว้ก็หาว่าพ่อโอ้ยเนาะ
มันบ่แม่นแบบนี้ มันบ่แม่นขวดสีเหลืองขวดสีเหลืองเขาไปกินตอนเช้า ตอนนี้อยากได้เอ็มเขียวอะรู้จักบ่
เว้าไปอีกแหละ M150 อยู่ในมีขวดสีเขียว
โอ้ยมึงนี่ บ้านนอกอีหลีวะ ไปเล่นโซเชียลบ่ อัปเดตข่าวสารบ้านเมืองเนี่ย มีบ่โอ้ย นี่ ของใหม่ M150 กลิ่นเทอร์ปีน หอมสดชื่นนี่เหนื่อยเขียดมากเบิดมือนี่โตนี่เอาอยู่แน่นอนพอตอนบ่ายบอกได้เลยว่า no problem no problem
อหย่าง no problem
เอ้า โอ้ยบักบ้านนอกโซเชียลยังบ่เล่นภาษาอังกฤษก็ยังบ่ได้อีก no problem ไม่มีปัญหา ไร้ปัญหาแน่นอน นี่อื่นน้ำลายเอียกเอียก บ่ให้กินน้ำดอก โอ้ยตบด่างนะ ฟังเสียง เคล็ด โอ้ย หอม
เดี๋ยวเศร้าก่อน มันหอมเหลือเกินวะ
โอ้ยสดชื่น
มันสิถึกใจสายเขียวจังกูบ่ขอลองแหน่
โอ้ย บิดดักกดโอ้ย เป็นตาเสียบกันเนาะ
เป็นจังไดเนี่ย
แซ่บว่ะ ถึกใจว่ะ
โอ้ยโอ้ย เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว พอแล้วพอแล้ว เป็นยังไงล่ะถือใจ นี่เห็นบ่ สดชื่นขึ้นมาทันทีเลยโอ้ยอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลยนี่ดิ
ไม่พร้อมบวกเลยว่ะตอนเนี้ย
อย่าว่าแต่มึงพร้อมบวกตอนนี้กูพร้อมแล้วสอดสอดอย่างอะไรเพี้ยน
ไป
นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากมีเหียมีแห้งในการเฮ็ดงานอยากกระปรี้กระเปร่าเติมพลังกายเติมพลังใจ พร้อมบวกทุกบ่ายครับพี่น้องนี่มีแห้งเกินร้อยพี่น้องเอ้ยต้องลองครับพี่น้อง ไม่ M150 กลิ่นเทอร์ปีนพี่น้องเอ้ยหอมสดชื่นมีขายแล้วเด้อครับตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเด้อพี่น้องและที่สำคัญร้านค้าทั่วไปก็มีขายเด้อพี่น้องเด้อฝากบอกนำเด้อแล้วก็ราคาบ่แพงครับ12 บาทเท่านั้น เอา ยืนอยู่เฮ็ดหยังเอายาวทำไมเอาโอ้
ว่างครับ
ย
โสดครับ จีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่